อืมพี่แจงทำไงดีอะ
หลังจากที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่ในอีเกียกันมานานมากๆ ตอนนี้เนี่ยก็ปาไปหลายวันแล้ว จริงๆมันไม่ใช่วันที่ห้านะปาง มันเป็นวันที่ห้าของเดือนสิบแล้วอะ
เฮ้ยคือมันนานมากเลยแถมพนักงานเริ่มจัดปาร์ตี้ที่เราอยู่กันมานานมากแล้วด้วยดูดิ
ใช่ พนักงานเริ่มแบบอวยพรให้พวกเราอะ ฉันจะบอกว่าตรงที่ที่เราอยู่เนี่ย
<chuckles>
มันมีพนักงานอีเกียหลายตัวมากๆเลยนะ ถ้าตอนกลางคืนเมื่อไหร่เนี่ยเราซวยแน่เลยอะปาง
ใช่แต่ว่าเธอเห็นอะไรแปลกแปลกแปลกไปหรือเปล่าในตัวฉันอะ
อะไรอ๋อ หน้าตาเธอสดใสขึ้นปกติหลับตาตลอดเวลา
ใช่ฉันไปศัลยกรรมมา ใช่แต่น้องๆก็คงไม่เห็นหรอกเพราะว่าเธอเห็นคนเดียวถ้าอยากรู้นะก็ไปดูฝั่งที่แจกนะ
เออ เธอก็เอารูปขึ้นด้วยก็ได้ โอ้โฮ ตาเธอยังสดใสอะ ปิ๊ง ๆ เชียวนะ
อืมฉันไม่เอารูปขึ้นหรอกฉันแบบหลอกให้ไปดูฝั่งนู้นไงอุ้ยแต่เดี๋ยวเราจะทำยังไงกันดีอะดูดิเขากล้ามใหญ่มากเลยอะ
<chuckles> ฉันว่าเราช่วยหาของกันสร้างบ้านเถอะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีบ้านอยู่แล้ว เราโดนบ้านหลังเก่าเนี่ย พนักงานทำลายไปหมดแล้วอะ ถ้ามืดนะซวยแน่
นี่นี่นี่ฉันมีฉันมี คือฉันแบบพออยู่พอกินอะตรงเนี้ย
ไหน ๆ อ๋อ โอเค
เป็นไง
โอ๊ย ฉันว่ามันก็น่าจะปลอดภัยแหละ งั้นเดี๋ยวฉันขอหาของเพิ่มเติมก่อนแล้วกัน
เออ
เผื่อแถวๆนี้เนี่ยมันจะมีของพอที่จะให้เราหลบซ่อนตัวได้บ้างอะ ช่วยกันหาหน่อย
ได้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 
แต่ของกิ ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แจงอยู่ไหนอะ
ปาง ฉันอยู่นี่ ปางอยู่ไหน
ว้ายอยู่นี่อยู่ในบ้านโอ๊ยตายแน่ตายแน่ตายแน่
ฉันหลบก่อนปางแยกย้ายแยกย้ายกันก่อน
อะ
ตอนเช้าเดี๋ยวเรามาเจอกัน เอาชีวิตรอด โอ้โห พนักงานเพียบเลย มันมาหาฉันด้วย
อีอีเออพี่แจงช่วยด้วย
A few moments later.
โอ้
จบสักที
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
เราไปหายาอุ้ยดูดิมันค้างติดอยู่ตรงนี้เลยอะ
ออกไปได้ไหม ออกไปได้ไหม โอ้โฮ พอตอนเช้าแล้วแบบแหม
เหมือนโดนสตาร์ฟอะ
มาเป็นหุ่นเชียวนะ ฉันว่าตอนเนี้ยเราต้องรีบออกไปหาของ แล้วก็หาที่ปลอดภัยอยู่อะ ฉันว่าบ้านไม้พวกเนี้ยอยู่ไปอะ มันก็ทำลายของเราได้อยู่ดีอะ ทำยังไงดีอะ
เออตอนเนี้ยฉันว่าเราต้องไปหายากินก่อนแล้วล่ะไม่ไหวแล้ว
เออ เลือดฉันมีอยู่แค่ ยี่สิบเก้า เองอะ
เฮ้ยพี่แจงตรงนั้นมันอะไรอะ
ฮะ ว่าไง อะไรอะ ฉันไม่เห็นมีอะไรเลย
เดินเดินมานี่ตามมานี่เหมือนฉันเห็นอะไรแปลกๆในนี้
เฮ้ย
ว่ามาอะไรอ่ะ
อะไรอะ โดมเหรอ หรือตุ่ม
ไม่รู้อ่ะเอ้ยตุ่มเหรอ
หรืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ย ขวด
ว้าว
ทำไมมันมีขวดอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
แล้วใหญ่ซะด้วยนะ
โอ้โฮ ใหญ่มาก แถมมีลูกมะพร้าวติดขวดอยู่ด้วย
อืมฉันว่าไม่น่าใช่ลูกมะพร้าวนะฉันว่าน่าจะเป็นจุกขวดหรือเปล่า
อ้าว เหรอ
เออ สุดยอดเลยอะ หรือว่านี่จะเป็นทางออกของเรา
โอ้ ทางออกเหรอ ฉันว่าข้างในมันก็ดูแบบไม่มีอะไรนะ น่าจะเป็นโล่งๆ โอ้โฮ มองทะลุได้ทุกด้านเลยอะ
ไม่ เราอะอยู่ในนี้ใช่ไหม แล้วเราก็สร้างบ้าน มีที่นอน มีโรงครัว
<gasps>
มีอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็อาศัยอยู่ในนี้เลย แล้วก็ปิดฝา
เออ ดี ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็อยู่ในนี้ แล้วก็ปิดฝาไว้ ส่วนตอนกลางวันน่ะ พอเราสบโอกาสแล้วอะ เราก็ออกมาหาของกินเข้ามาเติมในบ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ของกินมันอยู่แถวนี้ด้วย ดีชะมัด
เออ เอางี้เลยแล้วกัน งั้นเราอยู่ที่นี่แหละ ฉันตกลงปลงใจแล้ว
โอเค งั้นเราอยู่ในบ้านขวดโหลของพวกเรากันเถอะ
ได้ได้ได้ เฮ้ย แต่ขวด ขวดนี้มันดูโคลงเคลงโคลงเคลงไงไม่รู้อะ เราต้องไปหาอะไรมาดันข้างๆมั้ง
อ๋อ ไม่งั้นมันจะกลิ้งได้ใช่ไหม?
ใช่ใช่ ไม่งั้นแล้วบ้านเราจะขยับได้ดิ มาฉันเริ่มจากการเอาพวกแผ่นไม้อะมากั้นข้างๆก่อนเลยแล้วกันเนาะ
ได้ ๆ ๆ ๆ โอเค
แผ่นไม้ลังอะไรพวกเนี้ย เอ้ย มันไปแล้ว เธอดันอีกฝั่งหนึ่งดันอีกฝั่งหนึ่งดันอีกฝั่งหนึ่ง
อะฮะ โอเค ๆ เดี๋ยวฉันดันให้ เดี๋ยวฉันดันให้
โอเค
ถ้าอย่างงั้นข้างในเนี่ยเราก็จะต้องจัดการสร้างพื้นสวย ๆ เอาไว้ข้างใน ประเด็นคือเราไม่รู้อะสิว่าจะเป็นพื้นแบบไหนดี เธอมีพื้นแนะนำไหม?
อืม พรมไหม
เออ
แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องปูก็ได้นะ
มันจะได้เปิดพรม
มันสวยอยู่แล้วอะ เราก็ตั้งไปเลยไง แล้ว แล้วเราก็ทำเป็นชั้นลอย แล้วก็เอาบันไดมา แล้วก็วางข้างในขวดด้วยดีปะล่ะ
เออก็ได้นะ
เนี่ยเพราะว่าขวดมันก็สูงอยู่พอสมควร ข้างล่างอุ๊ย
โอเค
พนักงานมาเงียบก่อน เดี๋ยวเราโดน เขาจะรู้ไม่ได้ว่าเราอยู่ในนี้ ก็เดี๋ยวเราทำพื้นข้างบนใช่ไหม ให้มันมีชั้นลอยนิดนึง แล้วเราก็ไม่ต้องวางพื้น แล้วข้างล่างเราก็ทำเป็นห้องนั่งเล่นบวกกับห้องครัวอยู่ด้านหน้าดีป่ะ
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันว่าเราไปหาพื้นกันเถอะ เอาไม้แผ่นเนี่ยแหละ นี่นี่นี่ เดี๋ยวฉันวางพื้นไม้ข้างบนนะ
มา ๆ ๆ
เอาเป็นตรง
เดี๋ยวฉันช่วย
ฝั่งนี้แล้วกัน เอ้ย เธอบังฉัน
อ้าว ขอโทษ ๆ ๆอุ๊ย
เฮ้ย
ปัง ปัง
ว้าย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 
ปิดฝาปิดฝา ปัง มันเข้ามาในขวดอีกแล้ว
เอ้ ย เราหนีก่อน ว้าย
ฉันพยายามอยู่
เอ้
เร็วสิ
ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เอาชีวิตรอด เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนเช้านะปัง
ได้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  เออ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ขวดมันขยับอะดิ มันกลิ้งได้
แล้วตอนนี้มันหายกลิ้งหรือยัง
หายแล้ว เอางี้ เดี๋ยวเธอเอาไม้ไปใส่ใหม่แล้วกัน อะ เอาไป
โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย
ยากอะสิ ฉันบอกแล้ว โอ้โฮ บ้านเราจะสร้างเสร็จตอนไหนเนี่ย ขวดนอกจากกลิ้งได้แล้วเนี่ย เราต้องจัด position ขวดให้ดี ๆ ด้วยนะปาง
ยากสุดๆไปเลยแฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องช่วยกันฉันเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละ
แต่ตอนนี้เหมือนมันจะดีขึ้นหน่อยแล้วนะ เพราะว่ามันดูไม่ขยับแล้วอะ
เออ ตอนนี้นิ่งแล้วนิ่งกริบฉันวางไฟให้ใหม่แล้วกันหลังจากที่ขวดขยับไปนิดนึงเมื่อกี้ถ้าเราวางไฟใหม่เนี่ยมันจะได้แบบเออดูดีมากยิ่งขึ้นข้างบนเราจะทำเป็นเตียงนอนนะคะเป็นชั้นสองของพวกเราสองคนแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็จะมีพวกโต๊ะกินข้าวด้วยเอาไว้แบบทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆนานากัน
อ่าได้ได้ อืม
ต่อไปเนี่ยปางอะต้องหาเตียงใช่ไหมมาวางส่วนพี่อะจะไปหาอืมโซฟาละกัน
โอเค พี่หาโซฟา นี่นี่น้องได้เตียง่เพิ่มอีกเตียงนึงแล้ว
ใช
น่ารักชะมุด
ฉันขอเตียงสีชมพูได้เปล่า
ได้ดี
เฮ้ยเตียงสีอะไรอ่ะ
สีม่วง
ว้าวฉันขอสีม่วงละกัน
ก็ได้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 
A few moments later.
พนักงานอย่าเพิ่งมานะตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วยออกไปก่อนได้ไหมโอเคฉันปิดฝาแล้ว
ผิดแล้วเหรอ
เวลาตอนนี้ก็ฟ้ากำลังจะมืดไฟกำลังจะดับนั่นไงเชื่อฉันหรือยัง
<gasps> เธอนี่แม่นเหมือนตาเห็น หืมฉันคิดว่านะ ตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องหามากที่สุดเลยอะคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรอะ
พัดลม
อ๋อเออร้อนอะแต่ฉันขออะไรเธออย่างหนึ่งนะปาง
อะไร
อย่าตดในนี้
ไม่ทันแล้วล่ะโปด
ว้ายฉันก็ว่าอยู่ว่ากลิ่นอะไรเหม็นๆโถ่เอ้ย
อืม รู้สึกว่าตอนนี้มันสวยมากเลยดูดิ
ใช่
มันโคตรน่ารักเลยอะ
แต่มันขึ้นยังไงนะอ๋อตรงนี้ปางตอนเนี้ยฉันว่ามันก็มืดมากๆแล้วอะถ้าอย่างงั้นน่ะเออเดี๋ยวเราสองคนน่ะนอนกันก่อนไหม
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวฉันนอนเตียงนี้นะเธอนอนเตียงนู้นโอเค
โอเคอย่าปิดไฟนะฉันกลัว
ก็ได้ก็ได้ไม่ปิดก็ไม่ปิดฝันดี
เออสวัสดีปางบ๊ายบายโอ้เช้าแล้วอะ
จะนอนแทบไม่ได้หายใจไม่ออกโอ๊ยต้องการพัดลมที่สุดด่วนเลยอ่ะ
เออ ฉันต้องการอากาศอันบริสุทธิ์เออเปิดโหลก่อนโอ้
อืม
โอ้ออกซิเจน
ตอนนี้ที่ฉันคิดนะคือข้างหน้าตรงเนี้ยเราควรที่จะทำเป็นเอ่ออืมอ๋อไอ้นั่น
อะไรอะ อะไรอะ
ห้องครัว
เออเราต้องมีห้องครัวด้วยแต่ห้องครัวเรามันต้องแบบห้องครัวเล็กๆนะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวฉันเอาตู้เย็นกลับไปก่อนแล้วกัน
มีแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ อืม โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเอาไมโครเวฟกลับไป
ประเด็นคือตู้เย็นจะวางยังไงอะ
วางได้เดี๋ยวฉันวางเองเฮ้ยก็โอเคนะเนี่ย
วางดีๆก่อน
อุ้ยไม่ไม่
โอ้โฮเธอรู้ไหมว่าฉันกว่าจะวิ่งหามาได้ตู้เย็นตู้นี้เนี่ยมันเป็นตู้เย็นไซซ์มินิด้วย
เอ๊ะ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 ฉันฉันทำอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ฉันหมุนไปเรื่อยเลย
เออ ฉันก็ตกใจหมด มาตอนนี้เรามีตู้เย็นแล้ว
เออ
ไมโครเวฟวางบนตู้เย็นเลย
วางไม่ได้อะดิ
อ๋อ เออ ใช่ วางไม่ได้ ถ้าอย่างงั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันไปหาอย่างอื่นมาเพิ่มแล้วกัน รอแป๊บหนึ่งนะ
เธอไปหาเคาน์เตอร์แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะทำโต๊ะกินข้าวให้เป็นโต๊ะยาวๆ
ได้ ได้เสมอ นส
อืมได้เลยพศ
หาของกินมาเพิ่มเลยนะปาง ฉันหิวอะ
โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยเริ่มเริ่มออกหาแล้วกัน
มาแล้ว เคาน์เตอร์อันมินิ ปาง
ไหนอะ
นี่
อืมฉันว่าใช้ได้เลยนะอันเนี้ยน่ารักชะมัดฉันว่ามันเป็นบ้านที่ดูดีมากเลยนะอันนี้เป็นโต๊ะบาร์ใช่ไหมฉันกะว่าจะเอาเก้าอี้โต๊ะจีนเนี่ยมาทำเป็นเก้าอี้ตรงบาร์
เออ เอา ๆ ๆสวย
นี่นี่นี่มันมีสองตัวพอดีเลยแล้วเราก็นั่งกินข้าว
ยอด minimal สุดๆ เดี๋ยวฉันช่วยยก
ได้ได้ได้
แต่ว่าเราต้องนั่งแย่งกันดูทีวีอะสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันเสียสละให้เธอได้เสมอ
เดี๋ยวฉันห้อยหัวลงมาจากข้างบนดูก็ได้
ฉันฟังเสียงเอาก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวฉันห้อยหัวเอาฉันชอบตลกดีตลก
เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไรเหรอ?
อืมเธอเป็นอะไรเหรอเดี๋ยวฉันว่าฉันจะเอาต้นไม้เนี่ยมาตกแต่งความความชุ่มชื้นให้กับบ้านเราด้วยส่วนเธอก็วิ่งออกไปหาอาหารแล้วกันนะ
ได้ เดี๋ยวฉันหาอาหารให้กินแล้วกัน
อืมแต่อย่าไปไกลมากนะฉันรู้สึกได้ว่ามันใกล้จะมืดแล้วดิ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
<gasps> แล้วพนักงานเนี่ย ทุกวันเนี้ยพนักงานคือเยอะมาก เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้านเรา เหมือนมันรู้เลยอะว่าเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ตรงนี้อะ
ใช่
ฉันเจอประตูทางออก
อะไรประตูทางออก
นี่คือประตูทางออกหรือว่า
ไหนเธอวิดวิวสิ
อะ มันไม่ใช่ประตูทางออก หรือเปล่า หรือใช่
อะไรอะ
เนี่ย
เฮ้ย
ประตูทางออกเหรอ?
คืออะไรอะ
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่มันคือแสงไฟ
ใช่เหรอ?
เนี่ยมันคือแสงไฟ
โอ๊
โอ้
ย
ย
ฉันก็ตกใจหมด
ก็นึกว่าจะได้ออกแล้วอะ
ฉัน ฉันก็ดีใจเฉยเลยว่า นึกว่าเป็นประตูทางออกอะ โอ้โฮที่ไหนได้
โอ้โหเธอทำฉันตกใจหมดเลยอ่ะเฮ้ยบ้านเราน่ารักมาก
หลอกฉันน่ะ ใช่ minimal สุด ๆ เป็นบ้านหลังเล็กน่ารักที่บอกได้เลยนะคะว่าความปลอดภัยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ไม้ที่พวกนั้นเนี่ยจะมาตีให้พังได้
อืม
แต่ว่าเป็นแก้ว ซึ่งแก้ว ขวดแก้วของเราเนี่ยมีความเป็นกระจกนิรภัยสูงมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ฉันลองเดินขึ้นไปเหยียบข้างบนดูแล้วอ่ะอีอีอีเอ้ย
เออ
ไม่แตกอุ้ยแต่ข้างบนน่ารักมากอ่ะพอดูจากด้านบนอ่ะเออสวยอ่ะ
ใช่เหรอ
อืมแต่ขึ้นมาดิ
ฉันลองปีนขึ้นไปดูสิ อึ๊บ ๆ ๆ
สุดยอด
อึ๊บ ๆ ๆ ว้าว สุดยอด
เฮ้อจากตอนแรกที่ฉันคิดว่าฉันจะได้ออกแล้วเพราะเธอเจอประตูแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ในนี้ก็ได้
เปล่า ปาง งั้นเดี๋ยวเราปิดฝาขวดโหลไว้ก่อน แล้วเราก็ไปหาของกินมาเพิ่มกัน ไม่อย่างงั้นเนี่ยเราต้องอดตายแน่นอน
หิวข้าวมากด้วย
ใช่ ฉันก็หิว
One hour later.
ครบ จบ และสมบูรณ์แบบ แค่ อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปางปิดเร็วปางปิดปาง
เฮ้ยเฮ้ย ฉันฉันมาแล้วฉันมาแล้วอึ๊บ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 
นั่นแหละ ทำดี
โอเค
เธอว่ามันจะเห็นพวกเราไหมอะ
โห ไม่น่าเห็นนะ
เธอเลิกดูทีวีแล้วเธอก็มาดูนอกบ้านสิ
ละละละ
นี่มันวันแดงเดือดนะ
โอ้ หลังบ้านนี่อะไรเนี่ยโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยอุ้ยพี่แจงฝั่งนู้นก็มีฝั่งนั้นก็มีโอ้โห
โอ้โฮ ตัว ตัวเล็กตัวใหญ่มาหมดเลยอะ บ้านเรานี่ เฮ้ย สุดยอดว่ะปาง
ทำไมอ่ะ
บ้านเราปิดแบบสนิท มีรูให้ดูนิดหนึ่งด้วย แต่พนักงานเข้ามาไม่ได้ชัวร์ๆโอ้โฮ
เออ เราออกไปไม่ได้นะ หุยแต่พนักงานมาโอ้โหโอ้โหพี่แจงแน่ใจว่ามาไม่ได้นะฉันเห็นว่าสับมาเลยอะเมื่อกี้
อะไร ไม่ได้ ๆ ๆ ถ้ามาฉันพร้อมผลักอะ
นั่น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  อืม มีโหลแก้วในนี้ได้ยังไงเนี่ยอีเกียของเราขายโหลใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
บอกหรอก ไม่บอกหรอก
น่ากลัวนะนะอุ้ยอุ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เปิดหน่อยสิจ้าหนูหนู
ไม่เปิด ออกไปให้หมดเลย
เฮ้ยทำไงอะ <sighs> ระหว่างนี้เนี่ยพวกเรามาแนะนำบ้านของเรากันดีกว่าไหม
ใช่
โอเคถ้าเราเดินเข้ามานะทุกคนเราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์กินข้าวตรงนี้บอกเลยว่ากระทัดรัดแล้วก็เล็กๆนั่งได้สบายมาก
ใช่ อืม minimal ส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีต้นไม้ที่คอยให้ออกซิเจนกับพวกเรา
อืม
ทำให้ฟอกอากาศข้างในได้แบบอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์
ใช่
แล้วก็ไมโครเวฟจิ๋ว ๆ พร้อมกับน้ำดื่มที่เราสามารถดื่มตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากได้น้ำเย็นก็ต้องไปตู้เย็นข้าง ๆ นะ
ใช่แล้วอุ้ยตู้เย็นนี่หายากนะเพราะมันตู้เย็นเล็ก
ใช่
พอมาตรงนี้ปุ๊บมันจะเจอโซฟาว้าวโซฟาสีขาวอ่ะ
ส่วนโซฟา จริง ๆ แล้วเธอกับฉันน่ะนั่งด้วยกันได้นะ เธอลองดิ
นี่ไงอุ้ยมันใหญ่นะเนี่ย
สบาย
เป็นไง
ไม่ต้องแย่งกันด้วยดูดิ
เออโอ้โหแต่ทีวีนี่ก็แบบรุ่นนี้ก็ดีนะไม่ใหญ่มากด้วย
สบายอะ ใช่ เพราะว่าใหญ่มากไม่ได้ บ้านเราเล็ก
ขึ้นมาข้างบนกันเถอะโอ้โหตรงนี้เป็นห้องนอนเลยล่ะสบายสุด
ห้องนอนของเราเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นของปาง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของฉัน มาพร้อมกับน้องเพนกวิน
ๆเยี่ยมนะสวยฉันชอบ
ใช่ สวยมาก ฉันว่านะเราอยู่ที่นี่ได้อีกยาวเลยแหละ ยังไงบ้านเราก็ไม่พังง่าย ๆ แน่นอน
ใช่เราสามารถอยู่ที่นี่ได้ถึง อี พี หน้าเลย
ใช่ เธอดูข้างล่างดิ อุ๊ย ถ้าอย่างงั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยฉันว่าเดี๋ยวฉันจะนอนพักเอาแรงก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันใหม่นะปาง
โอเค ฝันดีฉันปิดไฟละ
อืม แล้วส่วนเพื่อน ๆ คนไหนเนี่ยที่ชอบอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจุ๊บแจง แล้วก็น้องปราง soomnyvivii
วีว
ด้วยนะคะทุกคน
ี
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่เราสองคนลงคลิปเนี่ยเพื่อน ๆ จะได้ไม่พลาด แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนกันนะคะ เพื่อน ๆ จะได้เข้ามาดูคลิปได้แบบไว ๆ ก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะ ส่วนครั้งนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยปิดไฟนอนพอเจอกันจ้า